แอมเหลี่ยมเซียนไอทีสวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาดูวิธีการเอามือถือขึ้นหน้าจอคอมนะครับ รวมไปถึงว่าการจะทำเมาส์ให้มันมีวงกลมนะครับ ตรงนี้มันจะทำยังไงได้บ้าง นะครับ อย่างเช่นสมมติผมจะสอน CapCut นะครับ นะครับ มันจะมีวงกลม บอกว่า เราจะต้องเริ่มโปรเจกต์ใหม่ตรงไหน นะครับ ก็น่าจะมีเป็นประโยชน์นะครับ กับทางผู้ที่ต้องการที่จะเอาโทรศัพท์มือถือมา สอนการใช้งานโปรแกรมบนโทรศัพท์มือถือ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ แอมเหลี่ยมเซียนไอทีอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับวันนี้ผมจะใช้ตัว smart view ของ Samsung นะครับ ในการถ่ายทอด ข้อมูลบนหน้าจอบนมือถือขึ้นหน้าจอคอม นะครับ แล้วก็ใช้ตัว developer mode ของตัวโทรศัพท์มือถือ Android นะครับ ในการแสดงเมาส์ pointer การเอาภาพบนหน้าจอมือถือขึ้นบนหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ ผมจะใช้ smart view ของ Samsung นะครับ คราวนี้บนการใช้ smart view ของ Samsung เนี่ยจำเป็นที่จะต้องเซตบน PC ด้วย นะครับ วิธีเซตบน PC ก็คือคลิกเมาส์ขวาที่บนหน้าเดสก์ท็อปของเรานะครับ มันจะมีเมนู Display Setting อยู่ นะครับ เราก็เข้าที่ Display Setting เมนูที่จะใช้จะเป็น Projecting to this PC ปกติ Windows 10 เนี่ยมันจะ เซตเป็น Always Off อยู่นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเรา จะเซตให้มันโชว์ได้นะครับ ก็เป็น Available Everywhere นะครับ ส่วน Ask to this PC เนี่ยก็คือว่าเวลาต่อเนี่ยจะให้ confirm ที่ PC เราหรือเปล่านะครับ อันนี้มันก็จะมี2อันก็คือ first time only กับ every time a connection is required นะครับ first time only ก็คือมือถือเครื่องหนึ่งเนี่ยเวลาจะมาต่อเข้า PC เนี่ยมันจะถามครั้งเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็จะไม่ถามละ นะครับ ส่วนอันล่าง require pin ก็คือจะให้ใส่พินหรือเปล่านะครับ ถ้าให้ใส่พินเนี่ยมันจะให้เราเซตเลขพินได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรา connect ไปเนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องใส่หมายเลขบนมือถือ อันนี้ผม never ไปนะครับ ก็แค่นี้นะครับ เซตไปมันจะไม่มีเซฟนะครับ เซตไปแล้วก็ปิดได้เลย การเชื่อมต่อ smart view นะครับผมจะใช้ Samsung Galaxy S9 นะครับ อันนี้ในทุกมือถือของ Samsung รุ่นใหม่ๆ จะมี smart view วิธีเซตก็ลากลงมา2ครั้งนะครับ เสร็จปุ๊บมันจะมองหาเมนูที่ชื่อ smart view นะครับ ก็จะเป็น smart view ตัวนี้ นะครับ คลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปมันก็จะค้นหาอุปกรณ์ใกล้เคียงบน Wi-Fi ของเรานะครับ เราก็ดูว่าตัวไหนที่ชื่อตรงกับตัวคอมพิวเตอร์ของเรา ของผมก็จะชื่อแล็ปท็อป นะครับ เราก็คลิกเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ของเรา คลิกเข้าไปมันก็จะมีว่าเริ่มเผยแพร่ Smart View หรือไม่ นะครับ ถ้าเราโอเคแล้วก็กดเริ่มตอนนี้ ตัวหน้าคอมพิวเตอร์ของเราก็จะเริ่มการทำงานนะครับ มันก็จะเหมือนกับโทรศัพท์มือถือของเรา นะครับ ที่เมนูด้านล่างนะครับ จะมีวงบนโทรศัพท์นะครับ จะมีวงกลมสีฟ้าอยู่นะครับ บนสีฟ้า ถ้าเราคลิกเข้าไปมันจะเป็นเมนูของ Smart View นะครับ ก็จะมีหยุดชั่วคราวสัดส่วน เดี๋ยวเราเข้าหยุดชั่วคราวนะครับ บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นขึ้นว่าพัก Smart View แล้ว นะครับ เราคลิกเข้าไปอีกทีหนึ่ง ดูสัดส่วนโทรศัพท์บ้างนะครับ ก็จะมีเต็มหน้าจอกับเต็มหน้าอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อ ถ้าคลิกเต็มหน้าอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อนะครับ มันก็จะขยายจนเต็ม หน้าบนมือถือของเรา อันนี้เวลาเราจะหยุดนะครับ เราก็จะยกเลิกการเชื่อมต่อที่ตัวคอมพิวเตอร์ที่ตัวโทรศัพท์ มันก็จะยกเลิกการเชื่อมต่อ มันก็จะขึ้นหน้าคอมพิวเตอร์ของเรากลับมา ปกติการตั้งค่าแสดงเมาส์บนหน้าจอนะครับ จะอยู่ในหมวดพัฒนาของโทรศัพท์มือถือ Android ทุกรุ่นจะมีหมวดพัฒนาอยู่นะครับ วิธีเข้าหมวดพัฒนานะครับ เราจะเข้าไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ นะครับ หลังจากนั้นก็เข้าที่เมนู ข้อมูลซอฟต์แวร์ นะครับ หลังจากนั้นที่ตัวหมายเลขรุ่นนะครับ มันจะมีเราก็คลิกเข้าไปประมาณ7ที เสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นว่าเปิดใช้งานโหมดผู้พัฒนาแล้ว คราวนี้เราจะเข้าไปโหมดผู้พัฒนาแล้วก็ back กลับไปทีหนึ่ง นะครับ คราวนี้ที่ข้อมูลที่ใต้เกี่ยวกับโทรศัพท์จะมีทางเลือกผู้พัฒนาอยู่ นะครับ เราเข้าที่ทางเลือกผู้พัฒนา นะครับ วิธีเปิดให้เมาส์มี cursor นะครับ มันจะอยู่ ในส่วนของ Input นะครับ เราเลื่อนมาเรื่อยๆ มันก็จะมี Input อยู่ นะครับ ตรง Input จะมีแสดงการแตะครับ เราไปเปิดตรงแสดงการแตะ นะครับ แล้วก็ back กลับไปทีหนึ่ง เท่านี้นะครับ เมาส์เราก็จะมีแสงละ มันจะมีเป็นวงกลม เวลาเราลากไปไหนมันก็จะมีเป็นวงกลม ครับเน้นย้ำนะครับว่าการต่อตรงนี้ตัว notebook กับตัวมือถือต้องอยู่ใน Wi-Fi เดียวกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย เราก็สามารถที่จะเข้าไป สอนการใช้งาน application ได้นะครับ โดยที่มีเมาส์ลาก มันจะโชว์ทุกครั้งที่เราแตะเราลากนะครับ ถ้าเกิดเรายกลากมันจะไม่โชว์ เวลาเอามือออกมันก็จะหายไป ครับก็หวังว่าวิดีโอชุดนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ต้องการที่จะทำสื่อการสอนจากโทรศัพท์มือถือมาบันทึกวิธีการสอนต่างๆนะครับ แอมเหลี่ยมเซียนไอทีขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ แอมเหลี่ยมเซียนไอทีอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ